สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Channel MOOtoyota นะครับ วันนี้นะครับผมไม่ได้จะมารีวิวรถแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าวันนี้จะมารีวิวชุดแต่งนะครับ ในรุ่นรถยนต์ ATIV นะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับชุดแต่งก็จะเป็นชุดแต่ง Presto นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าชุดแต่ง Presto เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็หลักๆนะครับ เดี๋ยวจะพูดในเรื่องของราคาก่อนนะครับ ชุดแต่ง Presto ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท สามารถติดตั้งได้กับยาริสทุกเกรดรุ่นแล้วก็ทุกสีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า มีรายละเอียดกี่ชิ้นอะไรบ้างนะครับ สำหรับรายละเอียดชุดแต่ง Presto นะครับ ด้านหน้านะครับก็จะมีในเรื่องของ สเกิร์ตด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ตัดกับ สีดำด้านนะครับ แล้วก็ยังมี ในส่วนของสติกเกอร์สีแดงนะครับติดตั้งมาด้วยนะครับ เพิ่มความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ Presto ติดอยู่ตรงด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้าก็ สวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ของ Presto นะครับ จุดเด่นของเขาจะเป็นสติกเกอร์คาด แถบซิ่งนะครับ ก็ตั้งแต่ฝากระโปรงหน้ายาวไปถึง ฝากระโปรงท้ายเลย นี่จะเป็นสีดำตัดแดงแบบนี้ นะครับ ขยับมาด้านข้างก็จะเป็นในส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตด้านข้างซ้ายและขวานะครับ ก็ยังคงเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดกับ สีดำด้านนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์สีแดง เป็น layer แบบนี้ แล้วก็จะมี คำว่า Presto สีแดงแบบนี้สวยๆติดอยู่ด้านข้างด้วยนะครับ ทั้งซ้ายและขวาเลย ต่อกันที่ด้านท้ายครับ ในส่วนของสเกิร์ตด้านท้าย นะครับ ก็ดีไซน์เหมือนกันนะครับ สีเดียวกับตัวรถตัดกับสี ดำด้าน แล้วก็ให้สติกเกอร์ แถบแดงๆแบบนี้ ยาวจนตลอดแนวนะครับ แล้วก็ยังมีโลโก้ Presto สีแดงแบบนี้ด้วยนะครับ ตรงกลางจะมีช่องรังผึ้งเพิ่มความสปอร์ตเข้าไปอีกนะครับ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ จะเป็นไฮไลท์ของ ชุดแต่ง Presto นั่นก็คือสปอยเลอร์นะสปอยเลอร์ของเขานะครับ จะเป็นแบบยกสูงนะครับ แล้วก็ จะเป็นแบ่งเป็นสองช่องแบบนี้ นี่นะครับอันนี้มันเพิ่มความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวให้กับตัวชุดแต่งนี้เป็นอย่างมาก นะครับให้ดูชัดๆครับ นี่ พอไปอยู่ในรถสีขาวแล้วเนี่ย ก็ทำให้ยิ่งสวยเข้าไปอีกนะครับ สำหรับชุดแต่ง Presto นะครับจะมีทั้งหมด ห้า ชิ้นด้วยกันนะครับก็จะมีชุดสเกิร์ตด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านข้างซ้ายและขวาแล้วก็ด้านหลังนะครับสี่ชิ้นอีกชิ้นหนึ่งจะเป็นสปอยเลอร์นะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นสติกเกอร์แถบซิ่ง สีดำตัดแดงแบบนี้ยาวไปจนถึงฝากระโปรงด้านหลังนะครับถ้าใครชอบชุดแต่ง PRESTO สวยๆแบบนี้นะครับสปอร์ตสวยๆแบบนี้ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นพร้อมออกรถกันได้นะครับสามารถติดตั้งไปพร้อมกับวันรับรถได้เลยนะครับแล้วก็ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท สามารถบวกเข้าไปผ่อนกับค่างวดรถได้นะครับยังไงก็ ฝากรถสวยๆคันนี้ไว้ อีกหนึ่งคันนะครับยังไงวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ